10 กรกฎาคม 2567 ค่ะนายคารมผลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าจากกรณีที่นักศึกษาที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้สอบแข่งขันเพื่อเข้ารับราชการครูในตำแหน่งผู้ช่วยครู สามารถสอบได้ลำดับที่ 1 จำนวน 40 คน ทางมหาวิทยาลัยได้ชื่นชม และแสดงความยินดี ซึ่งเป็นเรื่องที่สถาบันการศึกษาควรทำแต่กลับมีคนกล่าวหาว่าข้อสอบรั่วหรือไม่ เพราะจังหวัดบุรีรัมย์มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยู่จังหวัดนี้แถมยังเลยเถิดไปกล่าวหาว่าเพราะจังหวัดบุรีรัมย์มีสมาชิกวุฒิสภาถึง 14 คน มีการล็อบบี้ฮั้วกันทั้งที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่กำลังตรวจสอบยังไม่มีบทสรุปว่าเป็นจริงตามที่มีคนกล่าวหา วิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่มองคนอื่นเลวหมด พวกฉันอาชีพฉันคนบ้านฉันดีคนเดียว แถมยังดูแคลนไปถึงอาชีพคนที่ลงสมัครสมาชิกวุฒิสภา ว่ามีอาชีพเป็นดีเจงานศพ มีอาชีพขับรถ มีอาชีพที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเกียรติ ซึ่งหลายคนลืมไปว่าคนบางคนเขาอาจไม่มีชื่อเสียง ไม่มีอาชีพที่ใหญ่โต ไม่ใช่พ่อค้าร่ำรวย ไม่ใช่อดีตข้าราชการใหญ่ แต่คนเหล่านี้เขาก็มีเกียรติ มีความสามารถ เขาจึงได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา และอาชีพของเขาก็เป็นอาชีพที่ระเบียบของกกต.กำหนดไว้ทั้งนั้น นายคารมระบุค่ะ นอกจากนี้ยังได้กล่าวต่อว่า ดังนั้นคนที่กล่าวหาว่านักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่เขาสอบเข้าทำงานเพื่อจะไปเป็นครูไปสอนเด็ก กลับมากล่าวหาว่าเขาทุจริตแบบไร้ความรับผิดชอบ ถือว่าขาดวุฒิภาวะ ขาดความเมตตาธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์พึงมี หากคิดอีกมุมหนึ่งทำไมไม่คิดถึงว่าครอบครัวเขาอาจทุ่มเท ส่งเสียลูกหลานเข้ามา เพื่อจบแล้วจะได้มีงานทำ ความจริงเขาอาจเป็นครูที่ดี และมีโอกาสมาสอนลูกหลานท่านก็ได้ และอาจมาสอนลูกหลานท่านให้เป็นคนดีก็ได้ อีกทั้งเด็กเหล่านี้เขาอาจมีครอบครัวที่ยากจน แต่เขาใช้ความพยายามในการเรียน และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก็มีหลักสูตรการเรียนการสอนถึง 5 ปี ที่ทำให้เด็กเหล่านี้เก่งได้ เพราะฉะนั้นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยการกล่าวหาแบบไร้หลักฐาน มีแต่จินตนาการและด้อยค่าคนอื่นสมควรถูกประณาม คนเก่งในต่างจังหวัดมีแทบทุกจังหวัดไม่ใช่เฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์ เช่นนักเรียนของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ดสามารถสอบเข้าติดคณะแพทยศาสตร์ได้เกือบทั้งชั้นเรียน แต่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ไม่ได้มีคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.แต่อย่างใด แต่อาจเป็นเด็กเขาเรียนเก่ง และครูสอนดีจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีคนมีชื่อเสียง หรือคนเก่งหลายคนหลากหลายอาชีพ เช่น ชัชชุอรโมกศรีนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหรือลิซ่าซูเปอร์สตาร์สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ผมจำได้ว่าช่วงที่ผมเรียนกฎหมาย ประธานศาลฎีกาชื่อนายพินโยธีรนิติ ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม การวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนในชาติด้วยกันแบบนี้ จึงไม่มีผลดีอะไรแต่สร้างความแตกแยก ถ้ามีตรรกะวิบัติแบบนี้คนในสังคม ใช้วิธีคิดแบบนี้กล่าวหาคนอื่น และด้อยค่าคนอื่น มองคนไม่เท่าเทียมกันแบบนี้สังคมจะอยู่ได้หรือ นายคารมย้ำค่ะ